เปิดมาถึงคอลเลจบัมเลยอะ
ไม่แล้วทำไมอันนี้มันหมดอะแก้วมันไม่มีของแล้วอะมันเหลือ
ก็สวยนะพี่โฟ
ก็คนมาถามหา
ว้ายจะไปหาจุ่มมาให้หรอ
พี่เจกิแต่งแค่นี้ยังสวยเลยอะ ใช่
ไม่ได้กินแต่งสวยนะวันนั้น
Fans in Vietnam are very sorry. Really? Why?
ลูกสวยดูได้
I'm really sorry too, but it is what it is.
ไม่ให้กินเยอะๆลูกไว้เจริญอาหาร
มองไว้ข้างหน้ามองเลยก็ได้
ไม่ได้ต้องไปต้องไปมหาอะไรตอนไหนเนี่ย
สวยวันที่ห้าสิงหา
ป๊อปปี้จบรุ่นอะไร
ไปปั๊บนี่แนะนำตัวเอง
ห้าสาม
อ๋อห้าสาม
แรกใส่สายไปเลย
ห้าสามเหมือนกัน เออ หมายไทยให้ทายว่าพี่กับพี่ป๊อปปี้จบรุ่นไหน
โอ้โห
แรงมาก
แรงมากคอนเทนต์อะไรเนี่ย
เขาไม่บอกเขาไม่อยู่เฉย
ก็ต้องเมื่อสิบปีที่แล้วเกินต้องเกินฮะ
เกินแล้วนะ
ปีที่แล้วเหรอ จริงเหรอ
เอาละ
เอาดี
มันบูลลี่มหาลัย มาพี่โอปอลจบมาเขาเลิกไง
ฉันจบสองที่ จุฬาหนึ่ง
ห้าสามงวดนี้มาแน่ แต่ปีนี้ปีนี้เราแบบว่าเด็ก A แบกหมดเลยนะทีมภูเก็ตโจก็ A แบกซูก็ A แบก
หมดเลยเหรอ
ใช่
เขาที่ไหนนะ
ตรงเทพอินเตอร์ค่ะ
ลงได้หรอ
อะไรนะเออรหัสเลยจ๊ะ
โอ้ย
เล็บสีแบบแชมเปญอะเล็บเป็นเล็บสีลูกแก้ว
ไม่ใช่รหัสอะไร
พี่ซูจบบริหารธุรกิจมาค่ะ
นิสิต
โรงเรียนอะไร
หกหก
ฮะ ถูกแล้วพันหกห้า
หวยหวยออกสองหนึ่งเหรอ
ใช่
เลขมะลิเหรอ
ใช่
เห็นไหมไม่เอามะลิเข้ามะลิเลขออกเลย
ลด budget ด้วย
อายุปอ
อายุโอปอ
ประมาณยี่สิบไม่ใช่เหรอ
ปีนี้ยี่สิบเอ็ด
ฉันก็จะเป็นฉันก็จะเป็นเลขที่ออกให้ได้เลยออกศูนย์สี่ก็กลับสี่ จะเป็นตัวแม่ให้ด้วย แฟนคลับเห็นอะไรเป็นโชคเป็นลางหมดเลย
ก็ศูนย์สี่
อุ้ย
ที่สุดสุดตรงเกินอะไรตรงเกิน
รถอันนี้ด้วยรถที่นั่ง
โอ้หมอโค้กมันมีไหม
ก็ฉันคิดถึงมาลี ซื้อเลขซูเหรอ
เราจะออก
สามจุดสองขวบ
เราจะออกนะ
เด็กน้อยใช่ไหม
แต่มีคลิปลงทุกวันนะคอนเทนต์นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ขอ
โอปอถ้าจ้างเทรนเนอร์พี่ว่าพี่จะมาเทสพี่จะมาเล่นกับโอปอด้วย
ได้
วันเดียว
พี่แบงค์พี่แบงค์
วันเดียวรวดรวด
วันเดียว พี่แบงค์ซื้อไว้ให้แล้ว
มีคนจิ้นป๊อปซูหรอ
ก็เราเป็นพ่อแกเป็นแม่ยายมุกเป็นน้าเราสองคนนี้เป็นลูก
จริงเหรอ
ระวังตัวละครมาละ
จำได้เลย
มาเลยค่ะทางนี้ค่ะ
ค่ะ
เราไม่เห็นคนเลยเหรอ
กินหมดไหมแม่กินด้วยกันเนาะ
กินด้วยกัน
ใหญ่อยู่นะ ตรงนั้นไหม กินได้ต่อ อุ้ยมีบราวนี่ด้วยเหรอคะ
แล้วเอาแล้ว
ขอบคุณค่ะ I love
นูเทลล่าบราวนี่เธอ เอาละฉันลงแล้วนะ
เอาเลย
ฉันลงแล้วนะฉันขอลงฉันขอจิ้มโดน
ปีนี้ใครไม่มีตัวในอุบลใช่ไหมเอาเป็นมุกดีกว่า
มีคนถามว่าซูจะไปแห่กับมุกไหมงงมากถ้าถ้าจ้างถ้าจ้างก็ไปนะคะจ้างได้นะคะฝากบอกชาวอุบลด้วยว่าสาวภูเก็ตก็ไปแห่ได้ค่ะ
มันร้อนมากนะ เพราะมันต้องนั่งกลางแจ้ง
อ๋อ
ต้องนั่งแบบ
งานใหญ่มาก
แล้วที่เขาลำลำ
แล้วมีเพลง มุกแล้วมีเพลง
โอ้โห เมือง ไหนเหรอเพลงเหรอ
อ้าว
อุบลสาวอุบลสาวอุบลสัญชัย
ดูไม่ออกเลย
แต่ว่าพวกแบบว่านางงามเขาก็ชอบในงานลำกันอยู่ใช่ไหม
นึกว่า import
เคยได้ไหมป๊อปปี้เคยได้ไหม
เติบโตที่
import จากอุบล
พวกแบบนางสงกรานต์เอยนางลอยกระทงเอยใช่ไหม
ต้องแบบคนดู
ไอ้อย่างนี้ไม่กินข้าวหรอ
ใช่เหรออย่างนี้เขากินอย่างนี้ไม่กินข้าวตอนเย็นหรอ โอ้เป็นเรา
โต๊ะตีน้อยอยู่
ใช่ค่ะซูเกิดที่ภูเก็ตเลยค่ะเอออร่อยอ่ะอันอันนี้แม่อันนี้บายแล้ว
แกก็แบบกินแบบกินแบบแบบแกสองพัน
สงกรานต์
ไม่แต่ว่าเมื่อก่อนคนเยอะกว่านี้ มีปัญหาอะไรอีกอะ
โอปออยู่ไหมครับเขากินข้าวอยู่ค่ะรอเขาไลฟ์แล้วไปขอเนาะ อิ่มมาก
ไม่น้องนั่งตาแล้วนะ
สีเล็บสวยมากขอบคุณค่ะ
เพื่อนเพื่อน
สาวภูเก็ตสวยทุกคนใช่เนาะ
อุ้ยเลิศนะแม่ว่าบาปนะ
ว่ายังหาทาง
ผ้าห่มครูโรมนี้หายไปไหนเอ่ยซักอยู่
ไม่เคยได้
ผ้าห่มครูโรมีนี่ผ่านการประกวดกับเราไปเจ็ดวันเต็มๆนะให้น้องได้ได้ สะอาดก่อน <laughs> ไปไหนต่อไปโมโนต่อค่ะ
อ๋อเออ
โมโนอย่างเดียวแล้วใช่ไหมแม่วันนี้อืม คืนนี้มาไลฟ์ไหมถ้ากลับบ้านเร็ว
อ่ะโมโนอัดโมโนสองรอบ แค่รายการเดียว
ไม่ไปรายการเดียวไปรายการเดียว
เดียวนี่โมโน
ใช่
เห็นพี่บอกว่ามีเป็นอ่างหนึ่ง
พี่ซูอยากเห็นรูปคู่อแมนด้าต้องไปอ้อนแม่เอ็มค่ะ เรามีรูปในตำนานนะที่แม่เอ็มขู่จะปล่อยมีรูปซูกับอแมนด้าคู่กันตอนเด็กๆที่เป็นรูปที่แบบไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน
อ๋อ
ไอ้นะรู้สึกว่าหน้าเหมือนไหม
ไม่ไม่เหมือน
หรือว่าลูกครึ่งวะเนาะ
แต่หน้าพี่แบบโดดเด่นมาก
ใช่
เดี๋ยวส่งให้ตัดแล้วมันจะตัดแบบ
ตาไม่ค่อย
หน้าเหมือนกันมากจริงโห
เห็นไหมล่ะ
ทำไมวันนี้มีไหมไทยสองคนคะ
จริงเหรอไม่เคย
ใน story เอ้ยในใน
ชามเกิน
มี The Sun สองคนเหรอทุกคน
หยุด หยุดพี่สั่ง
บี้อ่ะ
พี่น้องสาวเอง
ได้ได้ไหมเดี๋ยวสันแต่ไม่ใช่เลยนะ
The Sun ตลอดไปมันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดหรือเปล่าคะหรือว่า
ดีที่สุดเลย
แสดงว่าหน้าหมาสุด
เป็นไพ่ดีที่สุดในสำรับ
แล้วใครมันจะโชคดีไปกว่าการที่
ซูยังไม่ได้ไปดูเลยอ่ะแล้วเหมือนแบบอ่ะของซูที่ได้แบบ The Sun and the Moon อ่ะ The Moon มันก็แปลได้หลายความหมายถูกไหม
The Moon มันก็คือแบบว่ามันก็มีกลางคืนด้วย
อ่า
ใช่ไหม ปีก่อนอะ I'm I'm the sun
อ่ะ
ที่ the moon
อ๋อเหรอ
ไม่อยากให้อะไรให้ด่าแทน
สิบดาบ เหรอ
แต่แต่ The Sun ให้ดีที่สุดในสำ
ก็ก็ก็แต่ว่าพวกเราเปิดได้ The Sun ใช่แต่ว่าเรามีอย่างอื่นกันมา
แต่ของเปลี่ยนตัวเองได้คนเดียว
อืม
วิแสดงว่าปีนี้ก็แรงนะได้สาม
ใช่ปีคนเดียวคนเดียวเลย วินาดา แล้วของใหม่ไทยเขาเปิดว่าอะไร
อะไรอ่ะ
ไพ่
ตำนานหน้าเหมือนเดอะซัน
หรือไม่เปิด
ไม่น่านะ
หรอ
หนูไม่ได้ดู
มันได้บนบ้างไหมนะ
หนูว่าไม่บนแต่ว่า
อืม
พี่คิมบน
อ๋อ
พี่คิมยังเดินไม่ได้เลยพี่
บนไว้เยอะกระโดด
ใช่
พี่ไม่รู้ว่าแกกระโดด
ใช่
เพราะแกช็อก
ใช่ร้องไห้
หรอแกกระโดดก็เลยขานางแบบทันทีเลย
ใช่เหรอ
คือนางอะเจ็บขาอยู่
พี่เลี้ยงนางกระโดดพอประกาศเข้าห้า ช็อก
นางเจ็บขาอยู่แล้วแล้วก็อยู่ดีก็ลืมเจ็บขากระโดดฉ่ำเป็นไงเราเดินไม่ได้
เอ้ยสงสาร
เมื่อวานไม่ลุกจากเตียงเลยอะ
เออ
ถ้าเห็นไหมว่าที่ตอนหน้าจะไปเซลล์
เราเราเป็นพี่เลี้ยงใหม่ไทยอ่ะ คนแรกก็ช็อกอยู่นั่งนั่ง
เค้กอร่อยมาก
เฮ้ยอะไรวะ